คือเราจะบอกว่าตรีโกณเนี่ยมันทำได้หลายวิธีมาก มันทำได้หลายวิธีมาก เมื่อกี้ก่อนเข้าอัดเนี่ยพีซบอกพี่ป๊อปว่าข้อเนี้ยผมขอทำเป็น sin cos เพราะว่าผมชินกับแบบนั้นมากกว่า ถูกป่ะ ได้หมด เอาจริงๆ คือเราจะใช้เป็น tan ก็ได้หรือใช้เป็น sin cos ก็ได้ เหตุผลที่พีซใช้เป็น sin cos เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันดูคุ้นคุ้น
อ่ะเราชินกับ
มากกว่า
sin cos มากกว่า อ่ะโอเค งั้นเริ่ม เราก็เป็น log
ฐานเดียวกันก็เอามาคูณกัน
1บวก tan คือ sin ส่วน cos เนอะ
ส่วน
sin 1ส่วน
cos หนึ่งครับ
cos 1แล้วก็ log ฐานเดียวกันบวกกัน เป็นไงครับ
เอาข้างหลังมาคูณ
เอาข้างหลังมาคูณกัน แล้วตัวถัดไปก็จะเป็น 1 บวก sin 2ส่วน
cos สองครับ
cos 2ถัดไป
เป็นหนึ่งบวกไซน์สาม
1 บวก sin 3ส่วน
cos สามครับ
cos 3 run ไปเรื่อยๆ ถึงอะไรครับ
ถึงสี่
1 บวก sin
สี่สี่
44 ส่วน
cos 44ครับ
cos 44อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ลองหาคอรนอครับ
เศษส่วนบวกลบกันก็คอรนอ
คอรนอ
คอรนอนะครับ ผมก็จะกลายเป็น ถ้ามีคนมาดูแล้วบอกว่า โอ๊ยทำไมทำวิธีรูปร่างนู่นนี่นั่น
ก็แล้วแต่ครับไม่แคร์ครับ
ไม่แคร์ ไม่แคร์ดีมาก จริง ๆ บางทีนะ เราจะบอกว่ามีคนมาเขียนใต้คลิป แบบ โอ้ยสอนเรื่องเอาไปใช้เลยในชีวิตจริงได้ โอ้โหขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ จริง ๆ ต่างคนต่างมี way ของตัวเองเนาะคุณก็อยู่ของคุณ ผมก็อยู่ของผม อย่ามายุ่งเกี่ยวกัน เอาจริง ๆ อันนี้ลูกศิษย์เรามาช่วยกันแชร์ คือประโยชน์ต่อเด็กไทยแล้ว เพราะฉะนั้นแบบอย่ามายุ่งกับเขาจริง ๆ เอาจริง ๆ เขาจะทำวิธีไหนสุดท้ายแบบเขาสอบสอนอได้ค่ายสองเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน บางคนแบบ เราไม่อยากนะ เอาจริง ๆ คนไทยเราแบบอย่าแบบปากแจ๋วอะใช่ไหมเขาใช้คำว่าปากแจ๋วกันใช่ไหมเออคือปากแจ๋วอะแบบโอ้ยกัดคนนู้นคนนี้ แต่ตัวเองกูไม่ทำอะไรให้สังคมเลย จริง ๆ มีอย่างนี้เยอะ ถูกปะ
ใช่
หยุดนะ หยุด ถ้าจะด่าด่านี่คนนี้ อย่ามายุ่งกับลูกศิษย์เรา จริง ๆ อ่ะเป็นไรครับ
เป็น คอสหนึ่งครับ
<coughs> cos หนึ่งบวก
ไซน์หนึ่งครับ
ใส่อารมณ์ไปนิดนึง ถัดไปครับ
เป็น cos สองครับ
cos สองบวก
บวก ไซน์สอง
sin สองส่วน
ส่วน cos สอง
cos สอง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ทำไปเรื่อยๆ เราจะทำถึง 44 เอาใหม่เอาใหม่ เราจะทำ 43 หรือทำ 44 ไปเลย
ทำ C สามด้วยครับ
ทำ 43 ทำไมอ่ะ
พอจะได้เห็นแบบคือมันจะได้เห็น pattern นะครับ
เราจะได้เห็น pattern คือบางทีเราไปทำตัวสุดท้ายเลย เราอาจจะไม่เห็นตัวก่อนหน้า ถูกปะแล้วตัว 3 ผมทำไหม
ไม่ทำครับ
ไม่ทำเห็นปะคือพอเราสอนพีซมานาน เราก็จะรู้สไตล์การทำโจทย์ของเราเองเหมือนกันเนาะก็จะเป็น cos 43 บวก
ไซน์ 43
sin 43 ส่วน cos 43 เอาจริงๆ เมื่อก่อนอัดวิดีโอนี้คือพี่ป๊อปเพลียมากเนาะเราก็รู้อยู่ พอเมื่อกี้พูดไปปุ๊บ กูตื่นเลย ส่วน cos 44 โอเค อ่ะ ต่อ
แล้วทีนี้ไอ้สูตร cos บวกไซน์
เออเราไม่มีสูตร sin บวก cos cos บวก sin บ้าบออะไร เรามีแต่ sin บวก sin sin ลบ sin cos บวก cos cos ลบ cos เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น
เป็น cofunction ครับ ก็คือเป็น
ใช้ cofunction เปลี่ยนตัวไหนครับ
เปลี่ยนตัว cos ครับ
เปลี่ยน cos หมดเลยถูกป่ะ
ใช่ครับ
ให้เป็น sin อ่ะผมก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น sin 89 ตัวนี้
ไซน์88ครับ
sin 88 ตัวนี้
ไซน์
47
47ครับ
อ่านี้ sin 46 นะครับ เสร็จปุ๊บ sin บวก sin
2ไซน์ cos
2 sin cos ดีมาก ก็จะเป็น log
สองก็2ไซน์
2 sin cos ข้างหน้า
บวกกันหาร2
บวกกันหารด้วย 2 โอ้โห น่ารักมากเลย บวกกัน 89 บวก 1 ได้ 90 หารด้วย 2
45ครับ
45 ข้างหลัง
เอามาลบกันครับ
ลบกันหารด้วย 2 89 ลบ 1 ได้
88
88 หารด้วย 2
44
44 อันนี้ดีมากเลยพีซหารด้วย cos 1 ถัดไป
ก็เป็น2ไซน์ cos เหมือนกันครับ
2 sin cos เหมือนกันข้างหน้าบวกกัน
90
90 หารด้วย 2 45 ข้างหลังลบกัน
ลบกันได้ 86ครับ
86 หารด้วย 2 4 43 ส่วน
43
cos 2 run ไปเรื่อย ๆ ถึงอะไรครับ
ไม่ได้ถึงก็ cos 43ไอไซน์47บวกไซน์43
บวกกันก็ 90 หารด้วย 2
ก็เป็น 45
45 ก็2 sin cos เนอะอ่ะเขียน2 sin cos อ่ะลบกัน 4 หารด้วย 2
2
2 มีคนชอบมาถามพี่ป๊อปว่าเราอัดอย่างเงี้ยเรามีสคริปต์ไหม
ไม่มีครับ
1,000,000%ถูกปะ
ใช่
พี่ป๊อปมีสคริปต์ปะ
ไม่มีครับ
เราแล้วผมมีสคริปต์ปะ
ไม่มีเลยครับ
คือจริงๆ เราเพิ่งได้รับโจทย์เมื่อ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
เมื่อ 3 นาทีก่อนเปิดอัดคลิป
ใช่
ใช่ไหมครับ นะ นี่ข้อสอบ PAT 1เก่าที่ออกมา อ่ะ สุดท้ายครับ
ก็เหมือนกันครับ
ไซน์บวกไซน์ก็2 sin cos 2 sin cos อ่ะบวกกันหารด้วย 2 ครับ
ก็เป็น 45 ครับ
4 6 4 4 เป็น
90
90 หารด้วย 2 45 แล้วก็ลบกัน
หารด้วย2ครับ
ลบกันได้ 2 หารด้วย 2
1ครับ
1 ส่วนด้วย cos 44 ครับ อ่ะ พอเราเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บ มันมีความสวยงามเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร
เพราะตัวไอตัวหลังกับตัวท้ายครับ
นี่ไง
มันตัดกัน
นี่ไงเห็นปะแล้วมันก็ run ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ตัดกัน นี่ก็ตัดกัน ด้วยความที่มันมี44ตัวนี่มี44ตัวการตัดมันจึงหน้าตัดหลังหน้าตัดหลังหน้าตัดหลังจนจบครบบริบูรณ์ จนหมดเกลี้ยงนี่ไงพอเราเขียนหัวท้ายมันจะยิ่งเห็นภาพที่ชัดเจนมากถูกปะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นข้อนี้เหลืออะไรบ้างครับ
ก็เป็น เราแยกเป็นคู่ได้ไหมครับ
ได้หมดเลยครับ
ก็สมมติผมรวม ก็คือมันหน้าตาหลังหน้าตาหลังไปเรื่อยๆก็มี44ตัวก็ชุดละ2ตัวก็เป็น22คู่ครับ
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมพีซ ไซน์45 รูท2ส่วน2แล้วทั้งหมดกำลัง44เลยได้ไหม
ได้ครับ
เนาะ เนาะเพราะว่า44ตัวแล้วก็2ไซน์45 รูท2ส่วน2อ่ะตัดกันชึบชึบ
ก็เป็น2กำลัง
2กำลัง
22ครับ
จริงๆมันคือ2กำลัง1ส่วน2แล้วก็กำลัง44 ก็กลายเป็น2กำลัง22ฐาน2ตอบ
ใช่ครับ ตอบ22ครับ
22ครับเมื่อกี้มีเพื่อนมาเสนอว่าถ้าสมมติว่าข้อนี้ใช้สูตรเป็นสูตรแทน เพื่อนบอกว่าเนี่ยเราทำแล้วรู้สึกง่ายกว่าสำหรับผม
ผมว่ามันมองยากไป
มันแล้วแต่คน
ใช่ครับสำหรับเพื่อนอาจจะง่ายแต่ของผมผมมองไม่ออก
สุดท้ายอ่ะเราจะบอกว่าอย่าไปยึดติดว่าตรีโกณกูต้องทำแบบนี้สูตรนั้นสูตรนู้นสูตรนี้แล้วแต่เอายังไงก็ได้ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าจะมีคนบอกว่าโอ๊ยทำช้านู่นนี่นั่นสุดท้ายนะฟังนะ เราเก็บคะแนนยังไงเราก็ไม่ได้ร้อยอยู่แล้วเอาพูดจริงๆว่ายังไงเราก็ไม่ได้ร้อยอยู่แล้วเนอะคะแนนสอบอย่างเงี้ยยังไงเราก็ไม่มีทางได้ร้อยเต็มสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ทำให้ได้มากที่สุดข้อที่เราทำได้เราต้องได้คะแนนแค่นั้นเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องลางเนื้อชอบลางยาใครชอบแบบไหนใครถนัดแบบไหนลุยโลด <coughs> เราก็จะไม่พูดว่าเด็กๆต้องมานั่งทำวิธีแบบ ตรงวิธีอย่างนี้อย่างเดียวเพราะว่าบางคนก็ชอบเรียนแบบลัดบางคนชอบเรียนแบบใช้ความเข้าใจมันแล้วแต่คนแล้วแต่จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นปัจเจกเนาะโอเคขอบคุณพีซมากแล้วก็ยินดีด้วยสอบสอนอได้ผ่านค่าย2แล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ